สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่3วันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน EMS นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน 100% ครับ นัดรับได้นะครับที่ JJ Mall เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน 50,000 บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ จี้พระแก้วมรกตเนื้อทองคำ องค์พระทองคำ 75% กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรเกสร 52 เม็ด 0.85 กะรัตความยาว 5.8 เซนติเมตรหน้ากว้าง 3.2 เซนติเมตรน้ำหนักรวม 21.90 กรัมราคา 72,600 บาทครับ ให้พี่ๆดูรายละเอียดองค์พระชัดๆนะครับองค์พระองค์นี้นะครับสวยงามมากนะครับเป็นเนื้อทองคำแท้นะครับ ทั้งองค์พระทั้งกรอบนะครับให้ดูด้านหลังนะครับรายละเอียดมาสวยงามดีนะครับ ให้ดูหมดทุกมุมนะครับ ประดับล้อมรอบไปด้วยเพชรเกสรนะครับ52 เม็ดนะครับ 0.85 กะรัตนะครับเฉลี่ยไปได้1ตังค์นิดๆนะครับ ความยาวนะครับ 5.8 ความกว้างนะครับ 3.2 เซนติเมตรนะครับ เช่าบูชาพร้อมกรอบนะครับ พระองค์นี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนครับคุ้มค่ามากกว่าหาองค์พระไปทำกรอบใหม่นะครับ ด้านบนสวยงามนะครับห่วงนะครับฝังเพชรอีก1เม็ดนะครับ ความหนาของชิ้นงานองค์พระนะครับ กรอบพระนะครับสวยงามดีนะครับไม่มีตรงไหนชำรุดนะครับ ให้ดูทุกมุมนะครับ องค์นี้นะครับรวมกรอบนะครับน้ำหนักรวม 21.90 กรัมนะครับทองคำ 75% นะครับ ตัวห่วงนะครับใหญ่นะครับคล้องสร้อยได้หลายเบอร์แน่นอนครับใช้งานง่ายนะครับเชื่อมสวยมากนะครับ ความยาวนะครับวัดจากบนสุดถึงล่างสุดนะครับ 5.8 เซนติเมตรนะครับหน้ากว้าง 3.2 นะครับให้เทียบขนาดเหรียญ10นะครับ องค์ใหญ่นะครับ ขอเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวพระเครื่องนะครับที่ร้านไม่ได้การันตีนะครับว่าเป็นพระบ้านพระกล่องพระวัดนะครับ หรือมีการปลุกเสกจากเกจินะครับหรือพระอาจารย์ชื่อดังนะครับแต่ที่ร้านการันตีนะครับคือเนื้อพระนะครับเนื้อกรอบนะครับเนื้อพระเป็นทองคำนะครับ 75% นะครับไม่เอาทองมาครอบนะครับเป็นเนื้อตันนะครับเนื้อทองตันนะครับสำหรับองค์พระนะครับ กรอบนะครับเป็นทองคำ 75% นะครับประดับด้วยเพชรเกสรแท้ทุกเม็ดนะครับเป็นเพชรธรรมชาติไม่ได้เพชรแลบนะครับ บูชาทั้งองค์พระนะครับแล้วกรอบนะครับไปพร้อมกันนะครับ คุ้มค่ามากกว่าจัดทำกรอบใหม่แน่นอนครับ พี่ๆสนใจนัดชมก่อนได้นะครับเข้ามาส่องก่อนได้นะครับยินดีให้บริการหมดนะครับมาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ องค์นี้สวยนะครับทั้งพระเครื่องทั้งกรอบนะครับเพชรขาวสะอาดเล่นไฟดีนะครับ องค์พระเป็นทองตันนะครับ ไม่ใช่ทองเอามาครอบนะครับ พี่ๆสามารถเช็คได้หมดนะครับ หากพี่คนไหนสนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างเลยนะครับ องค์นี้คุ้มค่าคุ้มราคาน่าบูชาแน่นอนครับ พี่ๆที่อยู่กทมนะครับ นัดชมได้นะครับที่ JJ มนะครับ พี่ๆต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้นะครับ มารับที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่แม่กลองนะครับ สามารถมาจำสินค้าได้นะครับกรณีพี่ๆยังไม่พร้อมนะครับพระแก้วมรกตเนื้อทองคำนะครับ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ